เครื่องดื่ม S
ไม่จบแค่นี้ครับ ได้เวลาที่เราจะมาทดสอบเดอะวั๊งโคตรแม่นหน่อยดีกว่า เอาละต่อจากนี้ไปจะเป็นช่วงที่เราจะได้มีโอกาส ทดลอง
อืม
หมอวัง
อืม
เดอะวั๊ง
เดอะวั๊ง
โคตรแม่น
เฮ้ยนี่ฉายาใหม่เลยเหรอ
ชอบฉายานี้ไหมล่ะ
โอเคได้
วันนี้เรามีปรัชนีท่านหนึ่งที่อยู่อีกห้องหนึ่ง หมอวั๊งไม่รู้หรอกครับว่าปรัชนีท่านนี้เป็นใครแต่คุณผู้ชมจะทราบ ปรัชนีก็คือบุคคลที่นำหมอวั๊งมาหาวู้ดดี้นั่นเอง กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์พิธีกรสุดเปรี้ยวคนล่าสุดของตื่นมาคุย
การมาของเขาเนี่ยถามจริงๆนะเขารู้ตัวล่วงหน้านานไหมที่เขาจะต้องมารายการเนี่ย
คุณตอบผมสิ
ไม่น่านานเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะการจิกมา
เขารู้เมื่อวาน
จากการทำงาน
รู้เมื่อคืน
นี่ไง
จิกมาจากการทำงาน
รู้เมื่อคืน
คือเขากำลังทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็มีทีมงานไปจิกเข้ามาเขารู้จักคุณอายุน้อยกว่าคุณแน่ๆเพราะเขารับเงินผู้ชายคนนี้ก็คือตัวคุณ
ผมขอตรงๆเพราะแขกบอกว่าขอตรงๆ
มากเลย โอเค โอเค คนคนนี้ไอเด็กคนนี้ คือเด็กแน่ๆเมื่อกี้บอกไปแล้วเด็กคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับฟุตบอลเด็กคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับนักกีฬาเด็กคนนี้เป็นคาทอลิก
ต่อ
และเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เก่งเป็นเด็กมีความสามารถแต่เป็นเด็กที่ไม่ชอบการถูกบังคับโสดครับ
โสด เด็กคนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
โสดแบบ เหงาๆด้วย
เด็กคนนี้ผู้ชายผู้หญิง
เนี่ยยากตรงเนี้ย เป็นผู้หญิงครับ มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังพยายามที่จะ ทำอะไรหรือว่าแก้ปัญหา แก้สิ่งที่มีปัญหากับผู้หญิงคนนี้อยู่
อุ้ยใจเย็น
แฟนเก่าพยายามจะแก้ไขอะไร
อะไร
ใจเย็น
บางอย่าง
อย่างนี้เป็นไปได้
ใจเย็นก่อน
อ่ะต่อ
แต่นาทีนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่สนใจเรื่องความรักแต่เน้นในเรื่องของการสร้างงานและเงิน
เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าอะไร อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลผมไม่เก็ต
น่าจะเป็นเรื่องของการมีคอนแทคกันอะ ส่งสิ่งหวานๆให้กันอะไรอย่างเงี้ย จีบกันปะวะ ใช่เป็นเรื่องความเสน่ห์
ไอ้ลูกฟุตบอลนี่ชอบผู้หญิงคนนี้มั้ย
คิดว่าชอบเพราะเขามองผู้หญิงคนนี้ดูดี
ไม่มีอะไรคืบหน้า
ฉันว่าฆ่าปะเนี่ย
เพราะมันยังเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจจะผู้ชายมีแฟนอยู่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่คอเขาอยู่คือจับจองเป็นเจ้าของอยู่
คนที่แอบชอบเขาอยู่เนี่ย จะก็จะได้ ลงเอยไหม
อ่ะ ไม่
รูปนี้หมายความว่าอะไร
ผู้ชายคนนี้มีโอกาสที่จะเกิดลูกหรือเกิดทายาทกับผู้หญิงที่มีอยู่ได้ ถ้ามีนะไม่เกินเดือน9จะรู้ แต่ถ้าพ้นเดือน9ยังไม่มีอะไรแสดงว่ายาวข้ามปีเลยคือผู้ชายคนนี้ไม่มีพันธะในเรื่องของการมีลูกกับผู้หญิงของเขา
งั้นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำอยู่ที่แข่งอะไรเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ทำอะไรเนี่ยเขาอยู่เฉย เออ งั้นเขาก็ไม่ผิดสิเขาก็อยู่เฉยๆ
ก็ไม่ผิด
น่าสงสารเหมือนกันนะ
สงสารทำไม
เขาก็จะไม่มีความรักเลยสิแต่เขาจะมีความรักไหมในอนาคต
คือตอนนี้เขาควรอยู่เฉยๆแล้วผู้ชายที่เข้ามาก็ต้องเป็นผู้ชายที่ดีมากพร้อมจริงๆบุญก็ถึงจะเสมอกันดูดิ เช่นผู้ชายคนนี้เคยบวชมาก่อนด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขาปล่อยกันไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ นี่ปล่อย
return มาถามนี่ดีกว่า
return หรือเปล่า
return มาบอก เย็บ จุดติด ไอเด็กคนนี้มันต้องมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจหรือเป็นภูมิแพ้หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยแต่มันไม่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องชื่อเอางี้เอาที่องคิดเลย กุ๊บกิ๊บ เย็บ
กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ใช่ แน่นอน
ดูยังไง
เขาเป็นคู่บุญของฉัน
คุณรู้ได้ไงเป็นคลิปในภาพมันเป็นคลิปยังไง
ก็มันสงสัยมั้งนะที่ทายมาแล้วนี่ไง แน่นอนผู้หญิงที่ผิดหวังเรื่องความรักไพ่ใบนี้เดี๋ยวคุณไปถามทีมงานเลย ตอนที่มาถึงที่เนี่ยแล้วระหว่างแต่งหน้าปุ๊บทีมงานบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีเซเลบมาไม่เปิดเผยตัวว่าเป็นใครอาจารย์จะต้องทาย นะนู่นนี้นั้นก็เลยหยิบไพ่มาดูขึ้นไพ่ใบนี้ เป็นผู้หญิงที่ผิดหวังเรื่องความรักอยู่
แต่ตอนนั้นไม่แน่ใจว่ากุ๊บกิ๊บหรือเปล่า
เปล่าไม่รู้โอ้โหกว้างมากนะ ใช่ป่ะ
อ่ะ ถ้าไม่ใช่กุ๊บกิ๊บนี่คุณหน้าแตกเลยนะ
โอ้ยไม่น่าแต่งเสียหมาเลยใช่ไหม
คือคุณ ต้องลาออกจากวงการเลยนะเตรียมตัวพร้อมไหม
โอเค พร้อม
นะหมอวังนี่ จะ แป๊กหรือจะเกิด1 2 3
เสียหมา
นี่ดูดวงไม่ไว้หน้ากันเลยอะ
เฮ้ยพูดตามไพ่จริงป่ะ
มา มามา
นี่ครับ
มา มาโอ้
มันขึ้นตามไพ่
เมื่อกี้เจอกันข้างหลังแล้ว
ขึ้นตามไพ่
นี่
จริงป่ะ
รู้ได้ยังไงอยากรู้ว่าตอนที่บอกว่าแบบโดนจิกมาไพ่คืออะไรอ่ะกิ๊บอยากเห็น
จริงอย่างนี้
ไม่แต่โดนจิกมาจริงๆเพราะว่าทุกคนจิกมาจากรายการอีกรายการหนึ่งและกิ๊บเพิ่งรู้เมื่อคืนกิ๊บตอบเมื่อคืนว่ากิ๊บมาได้ตอนประมาณ5 ทุ่ม
ฟังอยู่ที่ห้องแต่งตัวแล้วละมีขนลุกไหมมีไหม
ปกติเป็นคนไม่ดูดวงเพราะกิ๊บเป็นคริสกิ๊บจะไม่ดูดวงเลยแต่แบบน้ำชาแนะนำให้มาเจอพี่วัง
ชา
นี่เขาบอกว่านี่เขาเป็นคู่บุญคุณเป็นคู่บุญเหรอ
จริงเหรอ
คู่บุญ อีกนิดนึงก็จะเป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว
จริงเหรอเคยดูเหรอรู้ว่าเป็นคู่บุญเหรอ
เมื่อกี้มันเปิดขึ้นมา
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กับผู้ชายหรือไม่มีแฟนก็คบกันดีแล้วกันดีไหม
มึงไปผ่านแฟนกูก่อนนะแฟนกูดุ
เปิดให้อีกนิดนึงช่วยปิดท้ายในช่วงนี้
อะไรจะมีแฟน
ได้นี่ไง
นะอาถามนะ
ไหม
แบบนี้
ก็อยากรู้ว่าปีนี้จะมีแฟนเปล่าอยากมีแฟนน่ะ
ไม่มีปีนี้ทำงานสร้างชื่อ
ดี
เอา
สร้างเงิน
มากดีมาก
ทำไมอะครึ่งปีหลังก็ไม่มีเหรอฉันอยากมีอะเปิดให้มีหน่อยไม่ได้ไง
อย่างเดียว ได้ข่าวว่าไม่มีนะ
ตื่นมาคุยฮอตไหมคนชอบไหม
ตื่นมาคุยฮอตไหม
พิธีกรใหม่ของเรา
ตื่นมาคุยอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนนิสัยการตื่นเช้าเขาให้ดีขึ้น
เอามาเร็วนะ
สองอุปสรรคอย่างกุ๊บกิ๊บคือเรื่องสุขภาพเขาอันนี้ต้องดูแล
โอ้
การปรับวิธีการตื่นใหม่จะทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นด้วย
จริงเหรอ
เปลี่ยนวิถีชีวิต
จริงเหรอดีดีดี
แต่คนดูดักเขาหนีใช่ไหม
เขามาเป็นเด็กใหม่ใน Family ของคุณที่มีทั้งหมด4 คน
เดี๋ยวก่อนนะ
ดวงตก ดวงตกไม่ตก
ยังไงเล่าสิ
ไม่ตกนี่เอะอะแช่งอย่างเดียวเลย แช่งอย่างเดียวเลยนี่ดีไหม
เขามาเป็นเด็กใหม่ในครอบครัวคุณ
เฮ้ย4 คนพอดีเลยอ่ะ
นี่ดีนะถ้าอ้วนนี่เป็นแจ็คเลยนะ
นี่ตาตกขนาดนี้ก็แจ็คได้แล้วนะ
นี่วูดี้กับธัญญาเหรอ
เป็นเด็กใหม่นะ
เป็นผัวเมียกันแล้วคู่เนี้ย
คุณผู้ชมกิ๊บเป็นคนพาพี่วังมาค่ะแล้วกิ๊บบอกพี่วังว่าเดี๋ยวดูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถักบอกพี่วู้ดดี้เฮ้ยพี่วู้ดดี้อยู่ดูดิแม่นมากไม่อ่ะ
ถ้าในรายการคือทีมงานบังคับบอกว่าโชว์หน่อยว่าไม่มี
เขาเดินมากระซิบกิ๊บบอกว่าเดี๋ยวไอ้นั่งฟังเฉยๆนะอยู่ดูกันเลย แล้วก็นั่งกอดอกดูแบบเต๊ะๆหน่อยแบบดูไม่สนใจอ่ะแต่พอเปิดไพ่เป็นสัก
สไตล์เขาสไตล์เขา
2-3 ไพ่ มา ขอก่อนเลยแล้วสักพักเดี๋ยวเอาพี่วังไปเก็บในห้องเลยดู
ผมโสดหรือมีแฟน
จริงๆแล้ววู้ดดี้เนี่ยถามว่าโสดหรือมีแฟนดวงคุณจริงๆแล้วควรโสด
ว้าย
แต่อยู่คนเดียวไม่ได้ยังไงดวงเขาก็ต้องมีคนข้างๆเขา
ขี้เหงา
เพราะทุกครั้งที่มีคนอยู่ข้างๆเขาเขาจะมีไฟ
โอ
มี energy
้ แล้วเขาจะ
แต่อยู่ใกล้กับเขามากก็ไม่ได้ด้วยนะคนเนี้ย เรื่องเยอะใกล้มากอย่ามาอะไรเยอะฉันจะดับฉันจะดับ
เขาเจ้าชู้ไหม
ตัวเขาเหรอ
ใคร
ตัวเขาอ่ะ
พี่หรือ
วูดดี้เหรอวูดดี้เจ้าชู้หรือเปล่า
พี่วูดดี้
เอาดีๆนะเอาดีๆนะบ้านแตกได้นะเอาดีๆนะ
ไม่นะ
เอ้
นี่
ย
ชีวิตคิดแต่ธุรกิจ
จริงเหรอ
ทำแต่โปรเจกต์
ไม่การเป็นชู้เหนื่อย
ที่สำคัญนะคนที่คุณคบอยู่เขาคือคู่กรรมของคุณ
เหนื่อย ว้าย งานครอบงำก็มา
ไม่น่าจะได้เจอไม่น่าจะได้คบก็ต้องคบ
คำถามสุดท้ายของผมตอนนี้วู้ดดี้มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย
อ่ะ
จะแก้ปัญหาให้ทุกอย่างมัน flow มันเร็วอ่ะมันต้องยังไง
ทำบุญครับ ทำบุญอะไรล่ะทำบุญอะไร หนึ่งไหว้พิฆเนศขอเรื่องงาน
เอาเพิ่งให้เขาเมื่อกี้เองพระพิฆเนศที่พี่วัง
ถูก เมื่อกี้ให้ในห้องแต่งตัว
บอก เพิ่งให้เมื่อกี้นี้
สอง อะไรที่คุณตั้งใจไว้ว่าจะทำจะไปทำบุญจะไปช่วยเหลือจะไปเกื้อกูลแล้วคุณตั้งใจไว้แล้วมันยังไม่เสร็จไม่สำเร็จยังไม่ได้ไปไม่ครบจัดการซะทุกอย่างจะโฟลว์
ญาติผู้ใหญ่ด้วยเจอกันนอกรอบไม่ในรายการก็จะขอให้เราไปช่วยทำนู่นนี่นั่นแล้วเราก็บอกว่าเราจะไปแต่เรายังไม่ได้ไป
รออะไรอ่ะไม่ต้องรีบนะจริงๆแล้วของพวกเนี้ย
มีเดี๋ยวก่อนนะกำลังคิดอยู่ล่าสุดยังมีคุณยายให้ไปช่วยร้องเพลงแบบ ร้องเพลงกับเปียโนให้กับผู้ป่วยฟัง
ไปซะสิ